พิธีตอกเสาเข็มมงคลต้นแรก สถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี คลองบางนางแท่น ความเคารพเทิดทูนบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร นำพาศิษยานุศิษย์ให้มาร่วมประกอบพิธีตอกเสามงคลต้นแรก สุวรรณรัตนอินทขิล สถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ณ สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของท่าน บริเวณคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ในวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 1 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการสถาปนา พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำพาผู้มีบุญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ ด้วยการตามตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ อาราธนาท่านมาสถิตณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปีติยินดี
มหาวิหารแห่งนี้นะ จะเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ทองคำ องค์ที่เราได้ร่วมกันหล่อ ด้วยความปลื้มปิติใจ แล้วก็จะประดิษฐาน หัวเรือและท้ายเรือ ที่หลวงปู่ท่านได้ตั้งมโนปณิธาน อธิษฐานจิต บวชตลอดชีวิต ตอนอายุได้19 ปีณดินแดนที่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญ ที่ทำให้ต่อมาท่านได้บวช และก็ได้บำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งได้ค้นพบวิชาธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไป จะมีผู้มีบุญจากทั่วโลก เดินทางมาแสวงบุญ ตามรอยเส้นทางพระผู้ปราบมาร แล้วเขาก็จะเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างบารมี เพื่อจะประพฤติ ปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วการขยายสันติสุขที่แท้จริงภายใน และเผยแผ่วิชาธรรมกาย ก็จะได้รับการสานต่อ สู่คนรุ่นและรุ่นเล่า เราเองก็จะได้บุญใหญ่ ในฐานะเป็นผู้สถาปนาสิ่งที่ดีงามนี้
การตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ณ แผ่นดินและผืนน้ำอันเป็นสถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของท่าน ได้ทบทวีความปลาบปลื้มปีติยินดีทุกๆอนุวินาที ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ คณะพระสังฆาธิการ เจ้าคณะจังหวัด และพระมหาเถรานุเถระ นำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎก เจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ได้ประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ ณ บริเวณศูนย์กลางพิธีแห่งการสถาปนา อนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ความปลาบปลื้มปีติยินดีทบทวีต่อเนื่อง เมื่อกัลยาณมิตรอธิราช กัลยาณมิตรพรภัทรา และกัลยาณมิตรอนัญญาพันธเสน ได้เป็นผู้แทนพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ขึ้นรับพานแผ่นทองและรัตนชาติจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์หลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เพื่อประกอบพิธีปิดแผ่นทองเสามงคลสุวรรณรัตนอินทขิล และร่วมโปรยรัตนชาติสถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี พิธีตอกเสามงคลต้นแรกสุวรรณรัตนอินทขิลเริ่มขึ้นเมื่อพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์กดปุ่มประกอบพิธี โดยมีกัลยาณมิตรอธิราช กัลยาณมิตรพรภัทรา และกัลยาณมิตรอนัญญาพันธเสนเป็นผู้แทนสาธุชนประกอบพิธีโยกปั้นจันทร์ตอกเสามงคลสุวรรณรัตนอินทขิล สถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี เสียงปั้นจันตอกเสามงคลสุวรรณรัตนอินทขิลดังก้องอย่างต่อเนื่อง ติดตามด้วยเสียงค้อนครุฑตอกเสามงคลจำลองที่ผู้มีบุญร่วมตอกพร้อมเปล่งคำว่าชิตังเม รวย สาธุ อย่างพร้อมเพรียง ดังตอกย้ำถึงการสถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีให้สำเร็จอย่างอัศจรรย์ อันเป็นการน้อมแสดงกตัญญูบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ณ ดินแดนที่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานอธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต เมื่ออายุได้ 19 ปี ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญที่ทำให้ต่อมาท่านได้ออกบวชและบำเพ็ญสมณธรรมจนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก จนตกทอดมาถึงทุกวันนี้
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณดินแดนอันเป็นสถานที่ตั้งมโน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจบูชาธรรม
ปณิธานอธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต
ตั้งใจบูชาธรรม
เมื่อครั้งอายุได้ 19 ปีของพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระเดชพระคุณ
ศิษยานุศิษย์มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสถาปนาอนุสรณ์สถานแห่งสุดท้ายในเส้นทางพระผู้ปราบมารให้สำเร็จ ในอนาคตอันใกล้อนุสรณ์สถานแห่งนี้จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ศิษยานุศิษย์ร่วมกันหล่อขึ้นเมื่อวันทอดกฐินธรรมชัยที่ผ่านมา และเป็นที่ประดิษฐานหัวเรือและท้ายเรือที่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานอธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต ภายหลังพิธีตอกเสามงคลต้นแรกสถาปนาอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่ได้ร่วมประกอบพิธีจุดประทีปและลอยกระทงธรรม น้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นกตัญญูบูชา พระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ประธานสงฆ์ได้จุดประทีปโคมเอกบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีอันเป็นจุดเริ่มต้นให้ความสว่างไสวของแสงประทีปขยายพร่างพรายสร้างประกายให้ผืนแผ่นดินอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้รับการประดับไปด้วยแสงแวววับระยิบระยับสว่างไสว สะท้อนความโชติช่วงในดวงใจของยอดนักสร้างบารมีที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพร้อมที่จะก้าวติดตามท่านเพื่อสานต่อมโนปณิธานแห่งการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ซึ่งในขณะที่ดวงประทีปสว่างไสวพร่างพราย ศิษยานุศิษย์ได้พร้อมเพรียงสวดเจริญชัยมงคลคาถาและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สร้างสิริมงคลให้บังเกิดขึ้นและสร้างทุกๆอนุวินาทีที่ได้ร่วมแสดงกตัญญูบูชาธรรม ให้เป็นอนุวินาทีประวัติศาสตร์ที่จะจดจำไม่ลืมเลือน
ปลื้มใจด้วยบุญครั้งนี้จะเป็นบุญที่นำความสว่าง สร้างสุขเรืองรองตราบนิรันดร์กาลณต้นทางสุดปลายทาง ความสำเร็จเกินปรารถนา จะได้มา ร่วมบุญญาสถาปนาเป็นอนุสรณ์ให้เป็นสถานที่ลือลั่น ปักธงธรรมมั่นนิรันดร อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
ยามเมื่อดวงจันทร์กลางท้องนภาสะท้อนความสว่างไสวเหนือผิวน้ำ ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมลอยกระทงธรรมไปตามผืนน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่คลองบางนางแท่น ทุกพิธีกรรมในวันนี้นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติยินดี เพราะการได้มีส่วนในบุญอันเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมารนับเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต สิ่งนี้มิได้เกิดขึ้นโดยง่าย การเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมารยากยิ่งกว่าสิ่งใด ด้วยเหตุนี้จึงสมควรบูชาธรรมท่านด้วยการสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีให้บังเกิดขึ้น ซึ่งในอนาคตอันใกล้ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จะมีผู้มีบุญจากทั่วโลกเดินทางมาแสวงบุญตามรอยเส้นทางพระผู้ปราบมาร อันจะเป็นแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน และในที่สุดจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงที่มวลมนุษยชาติต่างแสวงหา ทำให้การขยายสันติสุขและการเผยแผ่วิชาธรรมกายได้รับการสานต่อสู่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า อานิสงส์แห่งการสถาปนาอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ที่คลองบางนางแท่น จึงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่จะสร้างมหาปีติสุดจะนับจะประมาณ ให้ตามระลึกถึงด้วยความปลาบปลื้มปีติยินดี